อ๋อ โอเคครับ ก็ช่องเนี้ยมันเกิดมาจากเพื่อนๆน่ะ ตอนแรกมีอยู่7คนน่ะที่ตั้งช่องขึ้นมา แล้วก็ ช่วยกันทำช่อง แต่เราจะออกเยอะสุดเพราะว่ามัน คลิปมันเยอะไง เสร็จแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนก็ตามเข้ามาทีละคนทีละคน หรือเราไปชวนเนี่ย เขายังไม่อยากเข้าอ่ะ เราไปชวนเขา เขาไม่อยากเข้าแล้วบางคนก็แบบดู ลาดเลาก่อนแบบเนี้ย ตอนนี้มัน15คนนะในช่องก็จะ มีเรื่องราวของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในช่องกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ อยากฝาก ผลงานด้วยนะครับ ผลงานของผม ก็จะมีช่องใน YouTube นะครับ แล้วก็มีช่องที่ทำคู่กัน ชื่อว่า Chiku EX2 นะครับ อีกช่องหนึ่ง แล้วก็จะมี ช่องเดี่ยวที่สอนโปรแกรมมิ่งเฉยๆนะครับ แล้วก็ จะมีช่องเกี่ยวกับเกมของผมอะ ที่มันเป็นแบบเอาไว้แคสเกมด้วย ประมาณนี้แหละครับ แต่หลักๆก็จะออกที่ช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิด ส่วนใครที่ให้ไปรีวิวก็ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นคำถาม Q&A อีกรอบหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย